กิจกรรมการประกวดการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show
สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานวิทยาศาสตร์ครั้งที่ ห้า
คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรากิฟไพลิน
สวัสดีค่ะ พลอยภัทรวดีและ
และ
มอสณัฐพลครับ พลอยครับ กิฟครับ วันนี้มอสไปเจอข่าวทะเลสาบเดดซีมาครับ มันน่าทึ่งมากๆเลยที่ใครไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบเดดซีจะไม่มีวันจม มอสอยากรู้มากเลยครับว่าทำไมถึงไม่จม
นั่นแหละสิคะพลอยก็สงสัยเหมือนกันค่ะ
กิฟรู้ค่ะกิฟรู้ แต่ก่อนที่กิฟจะอธิบายให้ฟังกิฟมีอะไรให้ดูค่ะ มอนคะพลอยคะมอนกับพลอยคิดว่าถ้ากิฟนำไข่ลงไปในแก้ว A ไข่จะจมหรือไข่จะลอยคะ
มอสว่าน่าจะจมนะครับ
พลอยก็ว่าน่าจะจมเหมือนกันค่ะ
งั้นมอนกับพลอยจับตาดูให้ดีเลยนะคะ
เห็นไหมครับ มอสว่าแล้วว่ายังไงไข่ก็จม
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นพลอยกับมอนคิดว่าถ้ากิฟนำไข่ลงไปในแก้ว B ไข่จะจมหรือไข่จะลอยคะ
มอสว่าก็น่าจะจมเหมือนเดิมนะครับ
พลอยว่าก็น่าจะจมเหมือนเดิมค่ะ
งั้นกิฟจะให้พลอยนำไข่ใบนี้ลงไปในแก้ว B นะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวกิฟให้สัญญาณพลอยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หย่อนเลยค่ะ
โอ้โห ทำไมไข่ถึงลอยล่ะครับ กิฟใส่อะไรลงไปในแก้วบีหรือเปล่าครับ
ทุกคนสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
สงสัยกันมากๆเลยล่ะค่ะ
สงสัยมากๆเลยล่ะครับ
ถ้าทุกคนสงสัยเดี๋ยวกิฟจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ
จากการทดลองข้างต้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไข่ในแก้ว A จม ส่วนไข่ในแก้ว B ลอย นั่นเป็นเพราะน้ำในแก้ว A และ B มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน โดยน้ำในแก้ว B มีความหนาแน่นมากกว่า จึงทำให้ไข่ลอยขึ้นมานั่นเองค่ะ
เอ๊ะ จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้คล้ายกับเรื่องทะเลสาบเดดซีเลยว่าไหมคะมอส
นั่นน่ะสิครับพลอย
ใช่ค่ะ สาเหตุที่ไข่ลอยได้นะคะ
Wow.
เพราะว่ากิฟแอบเติมเกลือเข้าไปในแก้ว B นั่นเองค่ะ จึงทำให้น้ำในแก้ว B มีความหนาแน่นมากขึ้น และทำให้ไข่ลอยได้นั่นเองค่ะ จากตอนแรกที่มอสและพลอยสงสัยเรื่องทะเลสาบเดดซีนะคะ กิฟก็อธิบายได้ค่ะว่าเนื่องจากทะเลสาบเดดซีมีความเค็มมากค่ะ จึงทำให้น้ำมีความหนาแน่นสูง และไม่ว่าอะไรที่ตกลงไปในทะเลสาบเดดซีก็ลอยได้นั่นเองค่ะ
โห น่าทึ่งมากๆเลยครับ มอสอยากลองไปเที่ยวสักครั้งจังเลย
ไว้โอกาสหน้านะคะมอส ค่ะ และไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะคะ แต่ลาก็ชนะเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า
ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
คำศัพท์พื้นฐานในเรื่อง ความหนาแน่นของสารที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งมีอยู่ สาม คำด้วยกันได้แก่ มวล ปริมาตร และความหนาแน่นค่ะ โดยเริ่มจากคำแรกนะคะ มวล มวลคือปริมาณของเนื้อสารนะคะ ซึ่งมวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมค่ะ โดยธรรมชาติแล้วมวลของสารที่เป็นของแข็งจะมีค่ามากกว่ามวลของสารที่เป็นของเหลวและแก๊สตามลำดับเลยค่ะ ต่อมาคือคำว่า ปริมาตร โดยปริมาตรคือความจุของสารนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยของปริมาตรมีมากมายมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตร หรือว่ามิลลิลิตรค่ะ สุดท้ายนะคะคือคำว่าความหนาแน่นค่ะ
Wow.
ความหนาแน่นคือค่าที่บอกมวลของสารในหนึ่งหน่วยปริมาตรค่ะ และมีหน่วยที่นิยมใช้คือกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเราสามารถหาค่าความหนาแน่นของสารนั้นได้โดยนำมวลมาหารกับปริมาตรของสารนั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กิฟหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจความหมายของคำศัพท์สามคำนี้มากขึ้นนะคะ